นี่ครับ ใส่ห้าหลัง กับสองครับผม ฟ้าผ่าสาม กับสามเนาะ ฟ้าผ่าสอง มันๆ อยู่ครับ ได้สองแต้มพี่น้อง โอ้ ไซส์สวยครับ บักใหญ่เลยตัวนี้อะครับเนี่ย ครับผม นี่แหละผลงาน พอดียามเช้าเด้อครับผม พี่น้องครับผม พอดีไปดักหนูไว้ครับเมื่อวาน แต่ว่าตอนใส่ผมบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ว่าสิหาไปพี่น้องไปยามครับ มื้อนี้หมายใหม่ครับ มื้อตอนที่ผมลงคลิปที่แล้ว มันอยู่กลางนา อันนี้ผมไปเจออยู่ริมห้วยครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ ไปชมเบิ่งว่าสิหมานๆ บ่ครับพี่น้อง ใส่ไว้ห้าหลังครับ แต่ว่าห่างกันหลายพี่น้องเด้อ ครับผม ไปเบิ่งครับผม ตามไปเบิ่งนี่ บรรยากาศ เดี๋ยวยามเช้า เมื่อคืนนี่ฝนมันตกครับพี่น้อง ฝนตกหน่อยหนึ่งครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ 6 โมงกว่านี่แหละครับ ตกแฮงเติบ เดี๋ยวมันสิถืกบ่หมานบ่ ไปเบิ่งครับผมพี่น้องครับ เอฟซีทุกท่าน ฝากด้วยเด้อครับผม พี่น้องครับผม นี่ครับผม โอ้ ย่างมาไกลเติบพี่น้องเอ้ย เขาอันนี้ห้วย ห้วยริมห้วยครับผม มาหาหว่านปลา โอ้ย ปลาขึ้นจ้าพี่น้องเอ้ย ปลาค่อเด้เนี่ย ติดน้ำนะครับ โอ้ น้ำดิ้นนวลๆ เลยครับ ครับผมใส่ไว้นั่นครับพี่น้อง ตอนคลิปที่แล้วผมใส่สามหลัง ได้สองตัวนู่นครับ อยู่ตรงกลาง กลางคันแทนะ กลางนาครับผม ผมสิปล่อยมันไว้กันครับ ให้มันแพร่พันธุ์ ให้มันออกลูกหลายๆ กัน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ อันตรงนั้น อันนี้สิมาเอาอยู่ มันอยู่ริมห้วยนะ อยู่ไกล คันบ่เอากิน เดี๋ยวคนอื่นสิเอากินก่อนครับ สิหมานบ่พี่น้อง มาเบิ่งกันครับผม ผมใส่ไว้ตรงนี้สองหลังครับเนี่ย เห็นขุยมัน ทางมันเกลี้ยงดีดีเลย มันสิหมานให้ผมบ่ โอ้ย บ่พลาดครับพี่น้องเอ้ย ถืกแล้วครับ ผมเห็น ผมเล็งไว้แล้ว ถืกแล้วครับ ผมเห็นแล้ว สองหลัง ผมใส่ไว้สองหลัง โอ้ รอด โอ้ย รอดเนี่ย โอ้ ลวดหนาม โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง ผมใส่ไว้ที่หลังหนึ่ง อ้าว โอ้ย กลับไปได้เนาะบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง มัดไว้เท่นี่ โอ้ย บักใหญ่เลยครับ โอ้ มา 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 บักใหญ่เลยพี่น้อง เว้ย ครับผม สุดยอด สุดยอด ใส่สวยครับผม ว้าย หนึ่งแต้มแล้ว นี่ ริมห้วยนะครับผม ใส่ไว้สองหลัง โอ้ บ่พลาดพี่น้องเลย หมานครับ <laughs> โอ้ ใส่ไว้สองหลัง นี่ครับผม อีก โอ้ ตัวใหญ่ตัวเนี้ย สงสัยสิเป็นสองแต้ม โอ้ หมาน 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 สงสัยสิเป็นลูกเหยื่อกะปูครับพี่น้อง สุดยอดแท้ปูอะ ครับผม นี่ตัวใหญ่ครับ แต่ว่าไซส์สวยอยู่ นู่นพี่น้อง ริมคลองครับ สองแต้ม สองหลัง สองแต้ม เอ้ย ครับผมพี่น้อง หมายนี่สุดยอดครับ ยอด สุดยอด เดี๋ยวนู่นเด้อ ผมสิพาย่างไปอีก มันอยู่ไกลครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมสิไปฮอดไกลๆ ผมสิถ่ายให้เบิ่งครับผม มันไกลครับ เดี๋ยววิดีโอบ่พอครับผม ครับผม อีกหมายหนึ่ง ข้างป่าอันนี้แหละ ข้างฮิมคลองเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ยครับนี่ ผม พอมา อิหยัง กะปูผมหายคือน้อง มันกินข้าวหมดเลยครับ บ่ลั่น มันแข็ง เดี๋ยว ต้องเจอกับครับ รุ่นเนี้ย บ่ถืกพี่น้องดูเด้ มันมาเก็บข้าวเปลือก ข้าวเปลือกผมอะครับ เก็บกินไปเบิด อีปูผมใส่ไว้ ลากปูผมไปกินแล้วพี่น้อง บ่ถืกครับ บ่ลั่นครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เด้อ หลังเนี่ย พี่น้องครับผม หลังจากไปนู่นริมนาฝั่งนู้นครับผม มาฝั่งหน้าบ้านนี่คลอง ใส่ไว้คลองนี่แหละครับ ริมคลองนะพี่น้อง มันหนู ผมเห็นหนูมันเดิน พวกริมน้ำอะครับ เลยมาลองใส่ไว้ เหลืออยู่ฝั่งนี้อีกสองหลังครับ ใส่เมื่อกี้ยามไปแล้วสามหลัง ถูกได้สองแต้มครับผมพี่น้อง สองแต้มสวยๆเลยครับ อีกหลังหนึ่งมันดึงกะปูไปแล้ว น้องเอ้ย ดึงกะปูไปกิน ฟ้าผ่ามันแข็งครับผม ผมนี่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ ติดตามอีกหลังหนึ่งอันนี้ผม นี่ทางเข้าไปนี่แหละ บรรยากาศยามเช้า เช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเด้อพี่น้อง วันหยุดของพวกคนเฮ็ดงาน โอ้ย น้ำๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกัน มาลุ้นกัน มันสิหมานบ่อีกหลังนี่ ริมน้ำครับ ริมห้วยนี่แหละ คือเห็นมันย่างนะพี่น้อง นี่ผมเอาก้านตาลคลุมไว้เนี่ย หมานบ่ โอ้ พี่น้อง บ่มาครับ เออว่ะ เนื้อหางมันก็ดีอยู่เด้ แสดงว่า เนี่ย หางเหลี่ยมม่องๆเลยครับ โอ้ หางดีเติบ แต่ว่าบ่มาครับ แสดงว่า ที่นี่แมวกินมันละบ่ มันว่า หางครับผม เหยื่อกะปูเหลือคือเก่าครับหลังเนี่ย โอเคครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ตอนแลงนี่ว่าสิมาดักปลาไหลครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมสิมาใส่ปลาไหลบั้งลันครับพี่น้อง รอติดตามเด้อครับผม อีกหลังหนึ่ง โอ้ นี่บรรยากาศทุ่งนา พี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นแล้วครับผม หลังสุดท้าย มาเบิ่งครับผม สิหมานบ่ นี่มีขุยปู แต่ก่อนขุยมันหลายหลายครับ ตอนบ่ทันเกี่ยวข้าวอะ วันนี้มาใส่ไว้โพนนี่มันสิถืกบ่ เบิ่งกัน หมานบ่น้อ โอ้ บ่อยู่ครับพี่น้อง อยู่แต่ฝั่งนู้นครับ โอ้ย เล่นเกลี้ยงอุลุย แต่ว่าแสดงว่าแมวเอาไปกินก่อนเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมว่า ครับผม เดี๋ยว นู่นบรรยากาศ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งสองตัวนั้นรวมคลิปครับผม นี่บรรยากาศบ่คือครับ ห้าหลังได้สองตัวครับผม ผมพี่น้องเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาครับผม ยามเช้า ว่าพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วครับ ไป มื้อนี้ได้สองแต้มอยู่ครับ พอได้ปิ้งอยู่ครับผม อ่อมไปแล้วปิ้งครับผมที่นี่ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งว่าตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาวิถีอีสานก็แบบนี้แหละครับ หาหนูปิ้งคั่วพี่น้อง ท่านใดเข้ามารับชมติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ เฮงๆ รวยๆ เด้อครับพี่น้อง ฝากด้วยครับผม ช่องนิยมบ้านทุ่ง ช่องน้อยๆ ครับผมพี่น้อง